สวัสดีครับ สวัสดีวันนี้มาติดป้ายครับ มาติดป้ายนะฮะมาติดป้ายเอ้าผู้หญิงทั้งหลายอยู่ในร่มไปกันแล้วกัน เราเป็นผู้เสียสละ ติดป้ายติดป้ายขายมาตาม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 มาอุ้ยบ่อน้ำบ่อน้ำบ่อน้ำเอาลงเล่นน้ำก่อนไหมสุขุมเล่นน้ำก่อน
วิวดี
เอาว่ายน้ำก่อนว่ายน้ำก่อนสวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีครับนี่คือว่ายน้ำนะครับ <laughs> ไปแล้วไปแล้ว
ว่ายไวมาก
ไปแล้ว เอาเถอะ5 บาท 10 บาทก็เล่นมุกไปแล้วไปแล้วโอเคโอเคโอเคเอาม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 า อ้าวถึงแล้ว โอเค เดี๋ยวเราจะนิมนต์หลวงปู่ครับ อันนี้น้ำนะฮะ อันนี้บ่อ ท่านจะได้ไม่ต้องไปว่ายน้ำที่ไหนครับ ว่ายน้ำที่นี่เลย นี่ โอ้โห ลืมมาชุดว่ายน้ำมานะฮะ ที่ตรงนี้สวยครับสวยสวยสวย ขายครับขาย
สวยมากไหม
ซื้อเปล่าสวยครับ นี่
ให้แม่มาขอ
สุขุม ฮะ
ให้แม่มาขอ
เอาแม่มาขอใช่ไหมโอ้ย โอเคแค่นั้นแหละ
เอา
เอา
ไป
โอเคสวัสดีดูครับให้ดูครับที่ตรงนี้ครับสวยจริงๆครับสวยจริงครับ1 ไร่ถึง3 ไร่ครับคลอง14 1 ไร่ถึง3 ไร่นะฮะเนี่ยที่นะครับแปลงแรกเลยนะครับโอ้โหติดถนน2ด้านนะฮะ ติดถนน2ด้านนะครับอันนี้ก็คือ3 ไร่นะครับเราขุดบ่อขุดสระเป็นที่เรียบร้อยอ่ะวันนี้เรามาติดป้ายกันครับวันนี้มาติดป้ายกันตรงนี้นะฮะเรา ขุดบ่อละ ขุดบ่อละขุดบ่อละนะฮะขุดบ่อนะครับโอ้โหถ้าใครจะมาอยู่เนี่ยก็มาปลูกบ้านได้เลยเรามีบ่อให้เลยโอ้โหน้ำใส น้ำใสน้ำใสนะครับอ้าวใครจะเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงห่านก็นะฮะเรามีบ่อครับน้ำใสมากครับ น้ำใสมากครับมีทั้งหมดนะครับ18 ไร่ครับยาวไปถึงนู่นเลยนะยาวไปถึงนู่นเลย เนี่ยด้านนี้ก็มีคนอยู่แล้วครับเป็นสวนเกษตรทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ ขวามือนะฮะ ก็มีบ้านหรูมาอยู่แล้วครับ บ้านหรูมาอยู่แล้วนะครับท่านใดที่สนใจครับ1 ไร่ถึง3 ไร่ครับ1 ไร่ถึง3 ไร่คลอง14สวยงามมากนะครับยังไงก็แล้วแต่ครับโทรมาหาผมได้นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกเบอร์เอาไว้เพราะว่าจะได้ มาพูดมาคุยกัน นะฮะจะได้มาพูดมาคุยกันครับ ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ